วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเวลา สี่ทุ่มครึ่งราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อ สอง ลูกแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมนิวคาสเซิลโดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอกหักตกรอบในรายการยูฟ่ามาด้วยการแพ้มาต่อเรอัลมาดริดด้วยสกอร์ที่น้อยกว่า ซึ่งก็ทำให้เป็นการแพ้มาหนแรกในรอบ ห้า เกมกับทุกรายการเลยนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของเอ็ดดี้ฮาวพลาดท่าแพ้มาต่อลิเวอร์พูลในเกมที่แล้ว ซึ่งก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้อยู่อย่างไรก็ตามมาตรฐานของผลงานในช่วงที่ผ่านมาก็ยังทำได้ดีเพราะก่อนหน้าที่จะแพ้มาในเกมล่าสุดชนะมาได้ถึง สี่ เกมเลย ดูแล้วเกมนี้แมนซิตี้จะพลาดไม่ได้เพราะกำลังลุ้นแชมป์ลีกอยู่ในเวลานี้แถมทีมเองก็เพิ่งหัวเสียจากการแพ้มาในเกมที่แล้ว ดังนั้นเกมนี้ความซวยน่าจะมาตกอยู่ที่นิวคาสเซิลอย่างแน่นอน สกอร์ที่คาด สี่หนึ่ง ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ความมั่นใจ แปดเต็มสิบ ครับ คู่ที่ สอง ศึกลาลิก้าสเปนแอตเลติโกมาดริดพบกับเรอัลมาดริดเตะกันที่สนามเมโทรโพลิตาโนเวลาตีสองราคาต่อรองเปิดมาที่แอตมาดริดต่อครึ่งลูกเกมดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมาดริดเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ สี่ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดบุกไปแพ้บิลบาว สองศูนย์ ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นจะไม่มีโทมัสเลอม่าและเจาเฟลิกที่บาดเจ็บ รวมทั้งจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาริโอเฮอร์โมโซที่ติดโทษแบนทางด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดที่คว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลงานในลีกล่าสุดชนะรวดมา ห้า นัดติดกลางสัปดาห์ก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ สามหนึ่ง ในเกมรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นจะขาดดาวิดอาราบา เอเดนอาซา มาเซโล ดานิเซบายอส อิตโก้ เกเรตเบล และมิเกล กูเตียเรสที่บาดเจ็บ ทั้งผลงานของเรอัลมาดริดดูดีกว่าเจ้าบ้านแน่นอน แต่การที่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกแน่นอนแล้ว บวกกับเพิ่งผ่านเกมหนักๆกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะทำให้มีอาการล้ามาเต็มที เชื่อว่าเกมนี้แอตเลติโกมาดริดมีโอกาสเบียดชนะไปได้ครับ สกอร์ที่คาด หนึ่งศูนย์ ต่อแอตมาดริดความมั่นใจ เจ็ดเต็มสิบ ครับและก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจ ไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญ ก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ